โอ้โห <laughs> อัมพลสู้โบอิงไม่ได้แล้วอัมพลสู้โบอิงไม่ได้แล้ว โบอิงตีเป็นลิงเลยเนี่ย มาเร็ว
ไป ก็เลยจะตี
อย่าเอาหัวลงคุณครูให้เอาบอกอย่าเอาหัวลงลูก มือค้ำไว้ อ้าวกลายเป็นกิ้งไปหมดแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ล้อเฟียนแล้วนะลูกเอ้ย โอ้โห ลิงสาวลิงสาว
ได้น้อง เร็วน้ำน้ำน้ำปี เร็วเร็ว จับเรา ไป จริงหมดเลยครู เมื่อกี้จริงจังเจอจะตีรถเราจะตีแบบท่าใหม่ เราจะตีแบบท่าใหม่ให้ดู พี่ตีไม่คุยได้แล้วชอบนี้ ก็อยู่ไหนแล้วเนี่ย ไม่ตีแล้ว ไม่ตีแล้ว ตาหล่นบ่อยตาตี
ค่อยๆลงอย่างนี้ถูกต้อง
เอ้ยไม่ชนะ
โอ้โหค่อยๆหน่อยลูกโบระวัง
อะไรอ่ะ
โอ้โหมีท่าแรปด้วยแรปก่อน โอ้โห ว้าย ท่าอะไรคะเนี่ย อ๋อท่าทหารผ่านศึก คุณยังตีไม่ได้เหรอ ทุกคนเก่งมากนะคะ <coughs> รอบนี้ให้ม้วนหน้าเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูไก่ทองทำไก่ทองทำถูกไก่ทองมาลูกมา ไก่ทองนั่งยองๆนั่งยองๆไปดูนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะม้วนหน้า นี่เลยค่ะลูก เก่งมากเก่งมาก นี่คือการม้วนหน้าต้องนั่งยองๆก่อนนะลูกนะ อันนั้นลูกขนุนกิ้งเลยคะ ม้วนหน้าม้วนหน้าลูกโอเค ดันขาขึ้นมาดันขาขึ้นมา รอเพื่อนไปก่อนนะลูกอย่าเพิ่งรีบมารอเพื่อนไปก่อนเจรอเพื่อนไปก่อน เดี๋ยวขาโดนเพื่อนลูก เก่งมากอันนี้ม้วนหน้าม้วนหน้า ม้วนหน้า อาทีบขาขึ้นไปสิบวรต้องสปริงขาขึ้นไปลูก
จะเป็น
เอาตังวางไว้ก่อนบอลเอาตังวางไว้ก่อนลูก
หนูไม่เล่นแล้วนะคะ ไม่เล่นแล้ว
คุณยังไม่ได้คุณยังไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่เล่นแล้ว
เอามือรองไว้สิเอามือรองไว้สิเออ อ้าวไอ้นั้นกิ้งแล้วคุณชายปาล์ม
โอ้โหไม่ได้ปามาทางคนอื่น
เก่งมากทุกคนปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ หลายคนที่ทำได้นะคะ แล้วก็การโยนบอล เด็กๆฟังครูก่อน การโยนบอลเนี่ยที่เราเรียนที่สนามจำได้ไหม คุณครูให้คะแนนไปแล้วนะคะ การโยนบอลการรับบอลนะคะ เดี๋ยว เราจะเล่นตามมุมกันดีไหมวันนี้ แต่ก่อนอื่น ต้องทำไมก่อน นี่แหละด้านสังคม นี่ด้านสังคมคุณครูจะให้คะแนนด้านสังคมและว่าใครมีน้ำใจช่วยเพื่อนนะคะ ส่วนกลุ่มนู้นเห็นไหมคะกลุ่มนู้นเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม ใครที่ห่วงเล่น ด้านสังคมจะตกแล้วนะใครที่ห่วงเล่นแล้วไม่ช่วยเพื่อนเนี่ย นั่นแหละเห็นอยู่เห็นอยู่เลย
คุณครูครับพี่ปอนชื่อควายครับ
ใครนะ
บวร
ควายมันคืออะไรอะลูก
ไม่รู้อ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
เขาก็คือนั่นก็คือควายครับ
มันก็คือควายเหรอควายก็คือควายไง แบ่งปันกันแบ่งปันกันคุณแบ่งปันกันลูก